กระแส คะแนนที่เกิดขึ้นทาง Rotten Tomato นะครับ 90 คะแนน ซึ่งภาพที่ผมขึ้นณเวลานี้เนี่ยมันขยับขึ้นไปอีกฮะเป็น 91 มีหลายเรื่องฮะที่เปิดตัวคะแนนสูงแล้วมันค่อยๆลงมาเรื่อยๆ บางเรื่องเนี่ยมันจากแดงลงมาเขียวเน่าเลยก็มี การที่มันเปิดตัวในวันแรก 90% เนี่ยแล้วณเวลาเนี้ยสดๆณเวลานี้เนี่ยมันขึ้นมา 91 เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยทิศทางตรงนี้มันเริ่มสะกิดอะไรบางอย่างแล้วว่าเฮ้ย มันสวยงามน่าสนใจแล้วจอห์นวิกเนี่ยนอกจากเปิดตัวด้วยคะแนนที่สวยงามไปแล้วเนี่ย มันมีอยู่รอบหนึ่งอะที่โรงภาพยนตร์พาราเมาท์เมืองออสตินเท็กซัสหลังจากที่หนังฉายไปเกือบ3ชั่วโมงนะ3ชั่วโมงคือ180เนาะ169นาทีมันก็คือหย่อนไป11นาทีครบ3ชั่วโมงแต่บรรยากาศในเวลานั้นเนี่ยเขาเล่าว่าพอหนังจบเนี่ยแฟนๆในโรงเนี่ยต่างพร้อมใจกัน standing ovation กันเมื่อเครดิตขึ้น standing ovation ก็คือการยืนขึ้นปรบมือ เหมือนเวลาดู Got Talent แล้วเราได้กดปุ่ม Go Buzzer อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรากฏตัวของคุณแชสตาฮิลสกี้ผู้กำกับตามภาพเลยนะฮะแล้วก็คุณคีอานูรีฟแล้วก็มีการยืนบนเวทีพูดคุยกับ แฟนหนังเป็นเวลาประมาณ10นาทีโคตรปลื้มเลยใจความหนึ่งที่มาจากปากคุณคีอานูรีฟก็คือว่าฝากถึงทุกคนนะครับถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวคุณจะได้เจอผมอีกครั้งในบทบาทเดิมนี่แหละถ้าคุณยังไม่จุใจกับผมในบทบาทของจอห์นวิกเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาในภาค5เหรอไม่ใช่ครับภาค5เนี่ยแอบเริ่มเห็นแล้วคือโอเคตอนภาค3เราได้ยินก่อนหน้านั้นว่ามันจะจบแล้วแต่พอภาค3มันสำเร็จเราก็ได้ยินแล้วว่ามันจะมี4กับ5ต่อในเวลานั้นแล้วมันก็เริ่มมีการทำภาค4ต่อ แล้วเขาก็มีการปล่อยข่าวต่อมีภาค5แน่นอนแต่ณเวลาล่าสุดเนี่ยเหมือนผมได้ยินแล้วว่าคุณแชสตาฮิลสกี้เนี่ยแกก็แบบไม่ได้จะเลิกนะไม่เชิงจะเลิกนะแกรู้สึกว่าแกก็อิ่มพอสมควรเพราะว่าเข้าใจเนาะแกเหมือนแกปล่อยของแบบเยอะมากในภาคนี้ไปจนหมดเกลี้ยงแล้วอะเต็มข้องอเต็มขั้นแล้วอะแกก็คงอยากจะพักหรืออาจจะอยากพักก่อนที่จะทำภาค5มันคงจะต้องพร้อมกว่านี้แกบอกว่าแกใส่ทุกอย่างที่แกมีทั้งชีวิตไปในภาค4หมดแล้วอะภาค5เนี่ยถ้ามันจะมีอีกอะมันจะต้อง beyond ไปกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยภาค5มันยังไม่ต้องพูดถึงแต่สิ่งที่คุณคีอานูรีฟพูดว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของบาเลริน่าบาเลริน่าก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคที่แล้ว จอห์นวิก3นั่นเองจะรับบทโดยสาวบอนอนาเดออามัสนั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นการการันตีจากคุณคีอานูรีฟแล้วว่าไปดูจอห์นวิก4ซะแล้วถ้ายังไม่จุใจ เดี๋ยวไปกันต่อในบาเลริน่า นะครับอันนี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์เล็กๆจากคุณคีอานูรีฟแล้วก็ผู้กำกับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิป 10 character นะครับ วันนี้ก็จะย้ำในแง่ของเรื่องนี้มา เพราะอะไร เพราะแอบไปเห็นภาพเบื้องหลังมาคุณผู้ชม คุณแชสตาฮิลสกี้เนี่ย แกพูดเสมอว่าแกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ action star จากเอเชียทั้งสองคน และได้มาเจอกันด้วย ได้มาหวดกันด้วย นั่นก็คือคุณดอนนี่เยน คุณจันจือตันอาจารย์ยิปมันของเรานี่แหละฮะ แล้วก็คุณฮิโรยูกิซานาดะ พี่แกยืนเฉยๆก็เท่แล้วเนาะ คุณฮิโรยูกิซานาดะเนี่ย เป็นบุคคลหนึ่งที่คุณแชสตาฮิลสกี้ผู้กำกับเนี่ยปลื้มมานานแล้ว แล้วก็ทาบทามมาตั้งแต่ภาค 3 แล้ว แต่พอจะเปิดกล้องเนี่ย คุณฮิโรยุกิซานาดะดันประสบอุบัติเหตุ มีปัญหาเรื่องเอ็นร้อยหวาย ก็เลยไม่มีโอกาสได้มาร่วมงานในภาคที่แล้ว ส้มมันก็เลยไปหล่นที่คุณมาร์คดาคาสคอสในภาคที่แล้วนะครับ อีตาซีโร่หัวโล้นนั่นแหละ แต่พอได้มีการเตรียมตัวทำภาค 4 ก็มีการทาบทามคุณฮิโรยุกิซานาดะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้มีการพบกันอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นการพบกันที่คุ้มค่ามาก เพราะมันได้ประมือกับคุณดอนนี่เยน ซึ่งแอบเสียดายแทนคุณผู้ชมนิดนึง ไม่ได้พูดแบบขิงให้เสียดายนะ คือที่ผมว่าย้ำก็คือว่าผมไปเห็นภาพเบื้องหลังมาแล้ว เนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชม เหมือนที่บอกฮะ คุณชสตาแกบอกว่าทุกครั้งที่มีการประมือกันของ action star ทั้งคู่ คนที่มีบทบาทหน้าที่ในกองที่ไม่ใช่บทบาทหลักในเวลานั้น เขาจะทิ้งงานของเขาทุกอย่างเพื่อมาดูสองคนนี้เจอกัน action กัน มันเป็นภาพที่เจ๋งและหายากมาก ผมไม่สามารถเอาภาพนั้นมา play ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันได้ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยขออนุญาต cap เป็นภาพนิ่งมาให้ชมกันนะครับสองภาพ พอพูดถึงคุณดอนนี่เยน มีเพิ่มไหมนิดหนึ่งฮะ คุณดอนนี่เยนแกก็เริ่มมีการโชว์ตัวและให้สัมภาษณ์แล้วเนาะกับบทบาทของเคน เคนก็คือยอดฝีมือที่ตาบอดเป็นอาจารย์ของจอห์นวิกนะครับ มีบทสัมภาษณ์หนึ่งคุณดอนนี่เยนแกให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกเนี่ยแกได้รับการติดต่อมาว่าแกจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าจาง หรือไม่ก็ชางนี่แหละ แกบอกว่าจำไม่ได้ไม่ชัวร์ว่าจางหรือชาง แกก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมมันต้องเป็นชื่อจีนจีนเอเชียเอเชียอีกล่ะ เสื้อผ้าก็เหมือนกัน มันเป็นเสื้อคอจีน คือแสดงความเป็นเอเชียเต็มข้อเลย ซึ่งผมว่าในมุมของคุณแชสตาฮิสกี้แกก็คงหวังดีมั้งอยากจะแบบโชว์ความเป็นเอเชียหรืออะไรแบบนี้นะ ผมเดานะ แต่คุณดอนนี่เยนแกมองต่าง เนี่ย คุณดูภาพนี้ดิ <laughs> มันคือแบบเนี้ย เสื้อคอจีนอะแล้วก็แบบเนี้ย แล้วก็เป็นยอดฝีมืออะมันคืออาจารย์ยิปมันเลยอะมันแค่อาจารย์ยิปมันที่ใส่แว่นดำอะซึ่งผมว่าคุณดอนนี่เยนแกก็คงมองออกแหละว่ามันจะต่างอะไรกับยิปมันใส่แว่นวะอะไรแบบเนี้ย แกก็บอกกับคุณแชสตาฮิสกี้ว่าคุณ นี่มันหนังจอห์นวิกนะเว้ยมันจะต้องใส่สูทสิหนังจอห์นวิกอ่ะเนี่ยแล้วแกก็บอกว่าผมรู้สึก ดีใจและภูมิใจมากว่าประโยคที่ผมพูดไปเนี่ยคุณแชสตาฮิสุกี้แกโอเคทันทีแกเปลี่ยนให้ทันทีเลยเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องชื่อช้างแล้วชื่อเคนไปเลยไม่ต้องใส่คอจีนแล้วใส่สูทแบบจอห์นวิกไปเลยนี่คือความใจกว้างหรือบรรยากาศการทำงานที่ผู้กำกับกับนักแสดงร่วมกัน เป็น part เล็กๆ part หนึ่งที่ ก็แอบประทับใจในการทำงานในส่วนนี้มีเกร็ดของเคนเพิ่มให้นิดนึงครับเคนเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนส่วนหนึ่งเคนเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากซาโตอิชิซามูไรตาบอดนั่นเองนะครับซามูไรในตำนานญี่ปุ่นที่ซ่อนดาบคาตานะไว้ในไม้เท้านั่นแหละครับแล้วก็อีก part หนึ่งก็ inspire มาจากคุณโจเหวินฟ้าใน The Killer นั่นเองอันเนี้ยจะเป็น inspire เล็กๆ2อันนะครับที่จะเป็นเคนหรือเป็นจางหรือเป็นชางในก่อนหน้านั้นแล้วมันมี part เล็กๆซึ่งอันเนี้ยผมไม่ชัวร์แต่มาฝากเผื่อไว้ด้วยนอกจากตัวละครของ ซาโตอิชิแล้วก็อาจงแล้วเนี่ยมันมีอีกนิดนึงด้วยนั่นก็คือภาพ footage บรูซลีใส่สูท test หน้ากล้องอันนี้มันเป็นข้อมูลติ่งติ่งข้อมูลที่นำมาฝาก ซึ่งเป็นส่วนที่ ก่อนจะเป็นเคนในเวลานี้แต่ย้ำนะครับว่าการที่เคนปัจจุบันที่เราจะได้ดูกันในไม่นานนี้ที่ใส่สูทเนี่ยมันเป็นการแชร์จากคุณดอนนี่เยนนะ ว่าไม่เอาคอจีแล้วจอห์นวิกมันต้องใส่สูทนั่นแหละฮะมันก็คือเรื่องราวของเคนหรือคุณจอห์นวิกที่กระแสวิจารณ์แรกเนี่ยมันดีเหลือเกินแล้วคนที่ติดอันดับผมแทบจะพูดว่าเป็นอันดับหนึ่งได้เลยที่คนกล่าวขวัญถึงที่ดูรอบแรกก็คือคุณดอนนี่เยนนี่แหละครับว่าเป็นแบบทีเด็ดของเรื่องจริงๆรอติดตามทีนี้มาพูดเรื่องราวของจอห์นวิกเนี่ยเราจะไม่พูดถึงผู้ชายคนนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือคุณคีอานู รีฟส์ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องราวเนี่ยเยอะมากจริงๆที่ผมคัดมาเนี่ยมันก็เป็นฉากหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นฉากใหญ่พอสมควรและเป็นฉากที่น่าจดจำแล้วก็เป็นฉากที่ผมรอคอยพอสมควรนะนั่นก็คือฉากแอคชั่นขับรถไล่ล่าประตูชัยกลางกรุงปารีสเป็นฉากขับรถนี่แหละฮะทุกคนคงได้ดูตัวอย่างกันแล้วล่ะแล้วมันก็จะมีนอกจากแกขับแบบผาดโผนประตูหลุดแล้วเนี่ยมันจะมีเนี่ยที่เขากระทืบกันกลางถนนน่ะแล้วมันไม่ใช่ถนนริมถนนนะมันเป็นถนนที่มีรถขับอยู่ด้วยอ่ะเนี่ยอย่างที่บอกฮะภาค4มันไปขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกป่ะฮะที่ผู้กำกับแชสตาฮิลสกี้แกไม่มีไอเดียเหลือไปต่อภาค5แล้ว คือพล็อตเรื่องอีกเรื่องนึงนะไอการที่จะ ยัดแอคชั่นมาเต็มข้อแบบนี้เนี่ยผมว่าแกก็นึกไอเดียไม่ออกแล้วป่ะวะไปสู้กันกลางถนนน่ะแล้วที่ผมชอบมากผมว่าทุกคนก็ชอบเอาดิผมยัดให้เลยว่าทุกคนต้องชอบนั่นก็คือฉากถนนที่คนดูตัวอย่างแล้วอะฉากนี้มีใครไม่ชอบบ้างวะเนี่ยฉากน้องหมาเบลเจียนเนี่ยน้องหมาพันธุ์เบลเจียนเนี่ยกระโดดอยู่บนรถเนี่ยเอามาได้ยังไงวะคิดได้ไงวะมันเป็นจุดเล็กๆที่แบบมันเป็นการต่อยอดมันเป็นการ beyond แล้ว beyond อีกอะ beyond ซ้ำๆอะคือฉากขับรถผาดโผนก็แล้วนะแล้วกระทืบมันกลางถนนด้วยนะแล้วขณะที่ต่อยกันรถแม่งวิ่งวิววิววิวไปมาแล้วก็มี <laughs> แล้วมันสมจริงถึงขั้นว่าขณะที่สู้กันแม่งมีคนโดนชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ beyond ไปอีกก็เอาน้องหมาด้วยที่แบบหมามันก็คือ เวลาเราพูดถึงจอห์นวิคคนก็ชอบอำนะว่าแม่งเรื่องมาถึงตรงนี้เพราะหมาตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องทุกภาคมันก็จะมีหมาปรากฏอยู่ตลอดภาคนี้ก็จะมีสุนัขพันธุ์เบลเจียนมานะครับมีเกร็ดที่นิดนึงว่าสุนัขพันธุ์เบลเจียนมารินัวเนี่ยเบื้องหลังเขามี5ตัวนะแต่ว่าแต่มันเหมือนเป็นตัวเล่นแทนกันอะมีทั้งหมด5ตัวนะครับกลับมาต่อที่ฉากที่ว่าเนี่ยฉากนี้เนี่ยมันไม่ได้มากันง่ายๆนะครับฉากนี้มันมาจากการซ้อมของคุณคีอานู รีฟส์เป็นเวลา9เดือนนะสิ่งที่พิสูจน์ได้คือภาพนี้ถ้ามองเห็นชัดผมขยายให้ดูตั้งแต่แกผมเผ้าแกอย่างกับเป็นแจ็คคราเวนในสปีดอะ <laughs> ตั้งแต่ผมสั้นเลี่ยนเตียนอะผมเพิ่งไปนั่งสังเกตว่าเฮ้ย ผมแกสั้นเตียนเลยนี่หว่าก็เป็นชุดข้อมูลที่ให้รู้ว่าแกให้เวลากับการซ้อมขับรถครั้งนี้เป็นเวลา9เดือนซ้อมอะไรตามข้อมูลเขาบอกว่าเป็นการซ้อม drift รถ180องศาและ270องศาอันนี้คงไม่ต้องอธิบายก็เหมือน drift แล้วก็หมุน180องศาแล้วก็ drift 270องศาด้วยตัวแกเองจนกระทั่งแกซ้อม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 จนแม่นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดมาเป็นฉากที่เราได้เห็น อันนี้คือซ้อมที่แถวๆที่โล่งๆทะเลทรายหน่อยนะ พอใกล้ความจริงขึ้นมาผมแกก็เริ่มยาวนะก็มาซ้อมกับในสตูดิโอเพราะว่ามันแกไม่ใช่ขับรถอย่างเดียวแกต้องขับรถประตูที่เปิดอยู่แล้วก็ถือปืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเวลา9เดือน จนกระทั่งมาเป็นฉากไล่ล่าประตูชัยที่กรุงปารีสที่เราได้เห็น ในเวลานี้แล้วก็ในตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นในหนังนี่แหละครับซึ่งแค่ฉากนี้นะถือว่าเป็นแค่1ใน14ฉากแอคชั่นจากภาคนี้นั่นหมายความว่าจอห์นวิก 4ที่คุณจะได้ดูเนี่ย169นาทีเนี่ยมีฉากแอคชั่นถึง14ฉาก14ฉากมากน้อยยังไงวะตามข้อมูลถ้าผมดูมาไม่ผิดเนี่ยเหมือนเห็นแวบๆว่ามากกว่าภาคที่แล้ว3หรือ4เท่านั่นหมายความว่าภาคที่แล้วมีฉากแอคชั่นประมาณ 3-4 ฉากอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ด้วยการคาดคะเนแต่ภาคนี้มีฉากแอคชั่นถึง14ฉากก็ไปนึกไปเนาไปเดาไปดีไซน์เอาเองว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนแต่ได้ยินว่ามันมีการ long take ด้วยนะคุณผู้ชมมีการ long take ด้วยไม่น้อยนะไม่ได้หมายความว่ามันจะมี long take ทุกฉากนะฮะแต่มันจะมีการ long take อยู่หลายฉากพอสมควรอันนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่อ่ะเนี่ย <laughs> มันมีฉากที่มันกระทืบมันกลางถนนน่ะแล้วมันไม่ได้กระทืบมันเอาหรอทุกคนจะเนี่ยมันกระทืบไปกระทืบมามันมีรถคนรถชนกระเด็นร่วงระนาวเลยซึ่งคุณคีอานูรีฟแกก็มาเล่าความจริงด้วยว่าไอ้ฉากเนี้ยมี stunt โดนรถชนจริงๆด้วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่ามันก็เห็นใจคนทำงานว่า อาชีพ stunt เนี่ยมันก็ไม่แปลกเนาะที่ทั้งเมืองนอกและเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเมืองนอกเนี่ยเขาก็ออกมาเรียกร้องนะว่า รางวัลออสการ์เนี่ยมันควรจะมีรางวัล stunt ได้แล้ววะก็นำมาฝากกันว่านี่เป็นอีกฉากหนึ่งที่ผมรอดูพอสมควรเลยนะครับภาพนี้เนี่ยถ้าตามข้อมูลไม่ผิดนะครับก็เป็นภาพจากฉากที่คุณคีอานูรีฟมาเล่าให้ฟังว่าเป็นฉากหนึ่งที่เขากดดันมากที่สุดเพราะอะไรครับมันลิงก์จากที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากแอคชั่นที่เขาใช้การ ถ่ายแบบ long take เห็นไหมฮะ นอกจากประตูชัยเมื่อสักครู่แล้วที่เป็นฉากยาวๆแล้วเนี่ยฉากที่เป็นฉาก long take จริงๆมันคือฉากนี้ภาพนี้นะฮะเขาใช้คำนิยามว่าเป็น God Eye View ของจริงมันจะออกเป็นอย่างไรซึ่งคุณคีอานูรีฟแกบอกเองว่า โคตรกดดันเลย long take เนาะมัน long take อะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นภาพที่แก สารภาพอีกเรื่องหนึ่งว่าฉาก <laughs> โอ้ยเราก็ไปขำเขาเนาะเป็นฉากที่แกฟาด stunt ด้วยกระบองสองท่อนแล้วหัวแตกจริง โอ้ยว่ามึงได้โรเล็กแล้วหลายคนเนี้ย <laughs> พอมันผ่านไปแล้วมันก็เล่าเหมือนตลกนะแต่เวลานั้นแกคงเครียดแหละเพราะว่า ด้วยความที่คีอานูรีฟใครๆก็ทราบนะแกเป็นคนหัวใจทองคำอ่ะ แกก็คงจะเจ็บแทน stunt นะแล้วคงมีการขอโทษขอโพยแล้วก็ปลอบใจกันเต็มที่นะฮะนี่ขนาดแกฝึกฝนนะฮะแกฝึกฝนมานานมากนะก่อนเปิดกล้องเนี่ยแกใช้เวลา12สัปดาห์ในการซ้อม อาวุธทั้งหลายก่อนจะเปิดกล้องจริงเพื่อความคุ้นชินคุ้นเคย โดยเฉพาะเรื่องราวของกระบองสองท่อนซึ่งมันไม่ได้มีแต่ควงไงกระบองสองท่อนเนี่ยอย่างตามภาพเนี่ยในภาพเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยมันเป็นภาพที่ใช้กระบองสองท่อนนอกจากหวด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 ควงควงแล้วฟาดเนี่ยมันจะต้องมีการแบบใช้ลีลาการล็อกคอแล้วก็เอามาตีลังกามาอะไรอย่างเงี้ยถือว่านอกจากความแอคชั่นเนี่ยความบู๊ความเนื้อถึงเนื้อเนี่ยมันก็มีการซ้อมที่ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยทีเดียวนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการยืนยันสุดท้ายว่าแม้ว่าจอห์นวิกภาคนี้จะเป็นภาคที่4เขาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นภาค4ก็จริงแต่จะเป็นก้าวแรกของการขยายจักรวาลนักฆ่าเหมือนที่คุณคีอานูรีฟเปิดเผยเมื่อตอนต้นที่ผมเล่าไปให้ฟังเป็นการขยายจักรวาลนักฆ่าซึ่งเราเห็นแล้วฮะว่าเดี๋ยวจะมีบัลเลริน่าแยกออกมาแล้วก็จะมีซีรีส์ The Continental ออกมาด้วยเชื่อว่าจอห์นวิก 4เนี่ยหลังจากที่เราได้ดูแล้วเนี่ยตอนท้ายเนี่ยมันคงจะปลายเปิดแบบโคตรเปิดอ่ะ ตั้งแต่ภาค2เป็นต้นมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าไอตอนท้ายเนี่ยโอ้โห โคตรเปิดอ่ะ2อ่ะ3นี่ก็เปิดหนักเลยอ่ะโอ้ผมว่า4เนี่ยเปิดแบบยิ่งเป็นการที่เขาบอกว่าเป็นการขยายจักรวาลนักฆ่าเนี่ยผมว่าโคตรเปิดอ่ะก็รอติดตามมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับการที่ดูแลเอาใจใส่จิตใจชาวบ้านเขาทั้งคุณคีอานู รีฟและคุณแชสตา เฮลสกี้นะแกบอกว่าการที่แฟรนไชส์จอห์นวิกเนี่ยพยายามใช้ CG ให้น้อยที่สุดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขา anti นะเขาไม่ได้ anti การใช้ CG แต่เป็นเพราะว่าไม่มีอะไรจะสู้หยาดเหงื่อและแรงกายที่ต้องแลกมาเพื่อความสมจริงได้คุณแชสตา เฮลสกี้แกเพิ่มตรงที่ว่าทุกครั้งที่ทำจอห์นวิกสิ่งที่เกิดในฉากแอคชั่นที่เป็นที่ทุกคนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ความดีที่สุดของงานแอคชั่นจากจอห์นวิกมันเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจ ซะส่วนใหญ่พูดง่ายๆก็คือฉากแอคชั่นที่ทุกคนจดจำได้เนี่ยหลายครั้งมันมาจากการเล่นเองและมาจากการด้นสดหน้ากองทั้งนั้นนี่คือการเปิดเผยจากคุณแชสตา เฮลสกี้ผู้กำกับแล้วก็คุณคีอานู รีฟส่งท้ายกันด้วยภาพน่ารักปิดท้ายแล้วกันพอหนังเริ่มใกล้ฉายเนาะก็มีการเริ่มไปออกรายการดังๆไปโชว์ตัวเนาะแล้วนี่ก็เป็นภาพจากรายการ The Tonight Show ของคุณจิมมี่ฟาลลอนนะแล้วก็พูดคุยกับคุณคีอานู รีฟภาพนี้เป็นภาพที่คุณคีอานู รีฟแกเรียกตัวเองว่า I'm a Puppy King <laughs> นะครับก็ดูมุ้งมิ้งน่ารักดีนะครับก็เหมาะกับความเป็นคุณคีอานู รีฟที่หลายๆคนชื่นชอบและหลงรักนะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ